หมดสิทธิ์เลย อ่าเอาไว้ค่อยๆกินไปเรื่อยก็ได้ลูกอ่ากินขนมค่อยๆกินไปเรื่อยนะอ่ะปรบมือหนึ่งครั้ง อ่าวางของก่อนวางของก่อนของกินก่อน ตบมือหนึ่งครั้ง ตบมือสองครั้ง อนุบาลด้วยอนุบาลด้วยตบมือสามครั้ง ตบมือสี่ครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบมือห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ขออีกทีดังๆ ตบตักห้าครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที หัวเราะฮ่าฮ่าดังๆ โอ้เสียงดังมากหัวเราะฮ่าฮ่าดังๆ อ่าพอนะคะวันนี้เรามาร่วมกิจกรรมอะไรคะ วันปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เดี๋ยวเรามาร้องเพลงร้องเพลงที่เรา เมื่อกี้เราฟังไปแล้วร้องได้สักเพลงไหมอ่าร้องตามครูชัยโยชัยโยชัยโย
ชัยโยชัยโยชัยโย
มาร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่
มาร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่
ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจ
ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจ
ต้อนรับปีใหม่ร้องเพลงชัยโย
ต้อนรับปีใหม่ร้องเพลงชัยโย
อ่ะร้องความครูชัยโยชัยโยชัยโยมาร่วมชัยโยต้อนรับปีใหม่ ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจ ส่งปีเก่าแล้วเราเริ่มใจต้อนรับปีใหม่ร้องเพลงชัยโยต้อนรับปีใหม่ร้องเพลงชัยโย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  อ้าวทีนี้เดี๋ยวเราร้อง อ้าวอนุบาลร้องได้หรือยัง เดี๋ยวเรามีท่าประกอบเพลงด้วย